เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว <laughs> ไอ้เชิญพ่อใหญ่ฮันนี่เด้อ ฮันนี่ <laughs> ฮันนี่ darling.
No.
<laughs> Darling, what you prefer, darling, honey or ป๊า
ป๊า ป๊า
<laughs> You don't want me call you honey?
No.
<laughs> เห็นบ่พี่น้อง เราบ่มา พี่น้องแนมให้เป็นโบเด้อ แนมให้เป็นโบเด้อพี่น้องเด้อ แนมให้เป็นโบ มันได้ส่ำนี้อีหลีพี่น้องจ๋า เนาะ เฮาก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ก่อนที่จะเข้าในเมืองเนาะ ก็มาพูดคุยพูดปะกันก่อนนะคะ อยู่เฮือนมื้อนี้ นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากซื้อต่อไอ้เนี่ย ไอ้ซื้อเท่าไหร่ละ 1,900 ไอ้ยิงไปยังบ่ปาลิน อันนี้เป็นแนวเลเซอร์นะคะทุกคน เลเซอร์ขนรักแร้ เลเซอร์ขนแขน เลเซอร์หมออ้อยนะคะ ยังบ่ได้ใส่เลยพี่น้อง นี่ ยังมีแนวการันตอกการันตีเลย เพราะว่าไอ้ซื้อแนวมาแวกเอานะคะ ก็เลยบ่ค่อยยิง ไอ้คิดว่ามันยิงแล้วมันบ่ค่อยได้ถึกใจเจ้าของปานใด มันบ่ค่อยเร็วอะแหม ไอ้เป็นคนใจฮ้อน เฮ็ดเองกะมันบ่ได้ดังใจเจ้าของ ไอ้ก็เลยคิดว่าไอ้อยากขายไหม ถ้ามีคนซื้อเนี่ย ไอ้สิเอาเมือไทย ถ้าบ่มีไอ้ก็เอาไว้แบบนี้แหละ ขาย 1,000 อะ เอาบ่ ขาย 1,000 บาทนะคะ นี่ ยังใหม่ๆอยู่เลย อุปกรณ์ยังครบนะคะ มีแต่แว่นตาที่หายไปนะคะ แว่นตาเนาะ แว่นตาที่ไอเอาไปใส่ จะเป็นแบบนี้ ใครอยากสนใจซื้อได้นะ ของปาลินเนี่ย มันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้ว เห็นบ่นี่ ยังใหม่ๆอยู่เลยพี่น้อง ไอ้ลองใส่แค่เทื่อเดียวนะ มันต้องชาร์จเข้า อย่างนี้ ต้องใส่แว่นตาดำนะ เวลาเรายิงเลเซอร์เด้อ เดี๋ยว เพราะว่าอยู่ต่างประเทศมันจะเป็นหัวมนๆใช่ไหม มันไม่ได้หัวเหลี่ยมเหมือนบ้านเรานะคะ อย่างนี้ ใส่แว่นตา นี่ แว่นตาดำ ไอ้บ่มีแว่นตาดำให้เด้อ เพราะว่าไอ้เอาไปใส่แล้ว เห็นบ่ ออฟเขาก็เปิดไปนี่ เนี่ย เขาก็ยิงเลยพี่น้อง ตับๆ เห็นปะ เขาบ่ต้องแนมเรา ยิงไปเรื่อยๆ ใส่กับรักแร้นี่ดีๆ นะคะ กับหมออ้อยก็ได้ เนี่ย ยิงไปเลยอย่างเงี้ย แรกๆมันก็บ่ได้เห็นผลดอกพี่น้อง มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ แต่ว่าอายเป็นคนที่ขนแขนบ่ค่อยมีนะคะ นี่จ้ะ เห็นบ่นี่ อายใส่แค่ 500 เทื่อเอง อายยิง ผู้ใดมักแบบยิงเลเซอร์ นี่นะคะ ยังมีอันนี้ให้ มันมีหัวมันนำได้พี่น้อง นี่เห็นบ่ หัว อันนี้หัวของมัน เราสามารถเปลี่ยนหัวได้นะคะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ อายสิเอาเมือนำ ถ้ามีคนมัก พิมพ์สนใจ 1,000 63 เหลือเป็นแสนอะ เหลือหนึ่ง สอง สาม โอ้ย เหลืออีกเกือบล้านช็อต คุ้ม ซื้อไปนี่ ไปยิงหมอองหมออ้อยเนี่ยก็ว่าไปพี่น้อง เลเซอร์ตามหน้าไปนี่ เราสามารถเพิ่มได้นะคะ เนี่ยเห็นบ่ HR เนี่ยค่ะ เพิ่มได้ เห็นบ่ แต่ว่าอายน่ะบ่มักแฮงหลาย นี่ พอละ คุ้มแน่นอนนะคะทุกคน เนี่ย เหลือเยอะมากเนี่ย มา ใครสนใจทักมานะ อายขาย 1,000 ยิงไป 500 ช็อต ยิงไปแค่ 500 ช็อต อันนี้มันก็เป็น มีกิฟต์วอเชอร์ให้ด้วย ขาดแค่แว่นตา แว่นตาน้องหาซื้อเองก็ได้นะ เนาะพี่น้อง แค่แว่นตาดำ อย่างนี้ ยังใหม่ๆ อยู่เลยพี่น้อง เก็บก่อน 1,000 พร้อมส่งนะคะ เหลืออีกเป็นเกือบ 900,000 ช็อต บ่แม่นแค่แสน แสนเกือบล้านนะ ยิง 500 เนาะ เฮ็ดไปแล้วพี่น้อง ผู้ใดมักเลเซอร์นะคะ ดีกว่าเข้าร้าน เข้าร้านก็เทื่อละพันคือกันเด้ แม่นบ่ รอบละพันเหมือนกันนะ เข้าร้านอะ เออ แต่ว่าอายมันมักแว็กจับ เจ็บเทื่อเดียวจบ บ่ว่าอีหยัง แข้งคงแข้งขา แต่เป็นคนบ่ค่อยมีขนแขนพี่น้องเลย ขนขานะมีอยู่ อันนี้เป็นวอเชอร์ การันตีนะคะ อายสิบ่ได้เอากล่องเมือนำเด้อ เอาแต่หัวมันเมือ ถ้าใครสนใจ ของปาลิน อายบ่รู้ว่าลดราคายัง ตอนอายซื้อมัน 1,999 บาท มาวันนี้พูดคุยกันหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็เหมือนที่ไต่หัวไว้เลยนะคะ ไต่เตือนไว้ตอนที่ โอ้ย ผมคุยอะนะ คุยกันว่า พี่น้องบอกว่า คอมเมนต์หนึ่งที่เพิ่นบอกว่า พ่อใหญ่นะบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย ท่าแต่กินแบบนี้นะ เพิ่นเห็นในวิดีโอแล้วเพิ่นก็ตัดสินใจแบบนั้นเนาะ อายสิบอกว่าพ่อใหญ่นี่เฮ็ดงานหลายกว่าอายอีกเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นเช้ามานะคะ ลาวตื่นก่อนอายนะคะ ลาวตื่นก่อนอายนะคะ ลาวก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ลาวก็เฮ็ดความสะอาดเฮือน ซักผ้าตากผ้านะทุกคน โอ้ย คันหัว ซักผ้าตากผ้านะ ลาวเฮ็ดหลายพี่น้อง ถึงพี่น้องที่เห็นลาวแค่ส่ำนั้นก็ตัดสินใจแล้วว่าลาวบ่ได้เฮ็ดเวียก พ่อใหญ่เฮ็ดเวียกหลายแฮงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าลาวบ่เฮ็ดมันก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง มันเป็นชีวิตของลาวนะ บางเทื่อก็อย่าไปอีหยังกับลาวหลาย ลาวเฮ็ดงานมา 70-80 ปีก็ปล่อยลาวไป เรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็สิมาตอบคอมเมนต์อีกอันนึง อายก็ขอโทษนะคะ ขออนุญาตหยิบยื่นมาคุยเนาะ แต่ก็บ่ได้มีหยัง แค่มาคุยกันเฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเนาะ ใช่ปะ พอปะเนาะ เอาอันนี้ ทำไมอายเรียกสามีว่าป๊า หรือไม่อยากให้คนอื่นคิดว่าสามีมีเมียเด็ก หรือเรามีสามีอายุมาก เรียกป๊า คนที่ได้ยินก็เข้าใจว่าเป็นพ่อลูกกัน น่ะ อายลูกครึ่งบ่พี่น้อง <laughs> พี่น้องมาตอบให้เราแน่ ทำไมอายเรียกสามีว่าป๊า หรือไม่อยากให้คนอื่นคิดว่าสามีมีเมียเด็ก หรือเรามีสามีอายุมาก เพราะเรียกป๊า คนที่ได้ยินก็เข้าใจว่าเป็นพ่อลูกกัน คลิปนี้เดี๋ยวจะคลิปตัดขาเห็ด เอาจังไดดีวะ ทำไมเรียกป๊า ในความรู้สึกของอายเนี่ย คำว่าป๊าบ่จำเป็นต้องแบบว่าให้คนอื่นคิดว่าเป็นพ่อหรือเปล่า เพราะว่าอายก็เห็นหลายคนที่เขาเอิ้นว่าสามีเขาว่าป๊า แดด อีหยังแบบนี้นะ ถึงบางเทื่อเขาก็บ่ได้มีลูก เขาก็เอิ้นป๊านะคะ สาเหตุที่เป็นหยังอายเอิ้นพ่อใหญ่ว่าป๊า เพราะว่าเวลาที่อายเอิ้นลาวฌองปีแอร์ ฌองปีแอร์ มันรู้สึกว่ามันห่างแหมทุกคน มันรู้สึกว่ามันบ่คืนแหม เข้าใจบ่พี่น้อง สิให้อายเอิ้นฮันนี่ ดาร์ลิ่ง โมเชอรี่ แบบนี้มันบ่แม่นอายนะคะ มันบ่แม่นสไตล์ของอาย อายบ่แม่นคนหวานที่สิมาฮันนี่ฮันนี่ ว่าไงซะ คนเอิ้นก็เอิ้นไปเด้อ คนเอิ้นก็เอิ้นไป แล้วทีนี้นะ พ่อใหญ่เวลาอายเอิ้นฌองปีแอร์ ฌองปีแอร์แบบนี้ เราก็รู้สึกว่ามันห่างไปนะ แล้ววันนี้อายเอิ้นลาวป๊าตั้งแต่อยู่นำกันใหม่ๆ เราก็รู้สึกว่าเออ น่ารักดี อายก็ถามลาวอยู่ได้ว่า โอเคบ่ ซั้นเอิ้นเธอป๊า ลาวก็บอกว่าโอเคนะคะ ลาวบ่ได้มีปัญหาหยัง อายก็เลยบ่รู้ว่าอายสิอธิบายจั่งใดว่า อายที่มีสามีแก่ หรือว่าอายที่ลาวมีเมียเด็กน้อยก็เลยเอิ้นป๊า คนจะได้คิดว่าเป็นพ่อลูก คนเบิ่งบ่ได้โง่ละมั้งเนาะพี่น้องเนาะ คนที่เขาเบิ่งเขาอาจสิบ่ได้โง่ถึงขั้นว่า เออ นี่ลูกสาวเจ้าแบบนี้หรือเปล่า แม่นบ่พี่น้อง เจ้าว่าบ่ หรือว่าจั่งใด อ้ายก็บ่รู้เนาะ อ้ายก็บ่รู้ว่าอ้ายสิเว้าจั่งใดนะ ถ้าสมมุติว่านะคะทุกคน โดยส่วนมากเนาะ คนที่มีแฟนอายุเยอะกว่า จะเรียกแฟนตัวเองว่าพ่อใหญ่ แม่นบ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ฝรั่ง พ่อใหญ่ ลาวไปไส พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ แม่นบ่ ฉะนั้นแล้วเราเรียกว่าพ่อใหญ่ ก็เพราะว่าเราคิดว่าเฮาเป็นหลานลาว แม่นบ่พี่น้อง พ่อใหญ่ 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 พ่อตู้ พ่ออุ้ย พ่อแก่ แบบนี้มันก็เป็น เฮามีศักดิ์เป็นหลานแม่นบ่ คนก็สิได้เข้าใจว่าเฮาเป็นหลานลาวแบบนี้บ่ ถ้าเฮาเอิ้นแบบแฟนตัวเองว่าพ่อใหญ่แบบนี้ เฮาอยากให้คนอื่นเข้าใจว่าเฮาเป็นหลานลาวบ่แบบนี้ เอา อ้ายถามแบบนี้ เอา อันนี้อ้ายขอโทษ บ่ฮู้ เพราะว่าอ้ายบ่รู้ว่าอ้ายสิอธิบายแบบใดอะนะพี่น้อง อ้ายอธิบายบ่เป็น เพราะว่ามันเอิ้นมาแบบนี้แต่ไหนแต่ไรแบบนี้ สิให้อ้ายเอิ้นฮันนี่ อ้ายขี้เดียด อ้ายเว้าง่ายซะ เออ ถ้าสมมุติว่าแรกๆก็โอเคอยู่ แม่นบ่ คบกันเป็นผู้บ่าวสาว ฮันนี่ ดาร์ลิ่ง ดาร์ลิ่ง ฮันนี่ แบบนี้มันก็เป็นตาแพงอยู่ แต่เฒ่าอยู่นำกันจนป่านนี้ละ 14 15 ปี สิมาให้ฮัน คนอื่นเอิ้นก็เอิ้นไปเด้อ แต่อ้ายบ่ได้เว้าโตเขาอะนะ อ้ายเว้าโตอ้ายเองว่าอ้ายบ่แม่นคนหวานที่สิมาให้เอิ้นแบบนั้น และพ่อใหญ่ลาวก็บ่ได้มักให้อ้ายเอิ้นแบบนั้นแบบนี้นะ ลาวมักความสุขคือ มันบ่ได้อยู่ที่การเอิ้นแบบนี้นะพี่น้องจ๋า ที่ช่องปีแอร์ช่องปีนี้มันก็รู้สึกห่างแม่นบ่ ขนาดอ้ายเอิ้นว่าพ่อใหญ่ฝรั่ง พี่น้องยังว่า โอ๊ย ทำไมเรียกอย่างนั้น ไม่น่ารักเลย น้องอายมันไม่โอเค มันนี่ เออ เรียกป๊าน่ารักดี โอเค มันก็บ่ได้แปลว่าอ้ายอยากให้คนอื่นเข้าใจว่าเป็นพ่ออ้าย พ่ออ้ายเป็นคนไทย แม่เป็นคนไทยอะ บ่แม่นลูกครึ่งนะคะ อ้ายมีพ่อผู้เดียว พ่อใหญ่เป็นสามีทางกฎหมายนะคะ แต่ว่าทางแบบนี้มันก็อาจสิ คือพี่น้องเห็นแหละ จั่งใดก็อย่า แล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิตเนาะ แล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิต คือหลายคนนั่นแหละ เพิ่นก็บอกว่าอยากให้พ่อใหญ่นั้นลาวเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจ อยากให้น้องอายอยู่หยังแบบนี้ โอ๊ย พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็แล้วแต่ แล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิตมัน เฮาลิขิตมันบ่ได้เนาะ เพราะอย่างนี้ แล้วก็ที่บางคนว่า แล้วเธอกลับไทยทำไมไม่เอาสามีกลับด้วย อายบ่แบบนี้นะพี่น้อง อายบ่ที่สิเอาสามีกลับด้วยแบบนี้นะ อ้ายสิอายเฮ็ดหยังพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวบ่กลับ บ่กลับ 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 เข้าใจบ่พี่น้อง บางเทื่อนี่ โอ้ มาปีนี้อ้ายเป็นประสาทกับคอมเมนต์แฮงอีหลี บางเทื่อมันหลายขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง มันหลายหลายหลายขึ้นเรื่อยๆ จนบางเทื่อเฮาอธิบายดุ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  แล้วเฮาสิให้เฮาอธิบายอีกจักเทื่อแบบนี้นะ เฮาอธิบายไปแล้ว บัดนี้อ้ายเข้าใจว่าพี่น้องนะหวังดีว่าเป็นหยังคือบ่เอาพ่อใหญ่กลับมานำ อ้ายก็อธิบายแล้วว่าพ่อใหญ่ลาวบ่มักประเทศไทย ลาวบ่ได้เมือนี่บ่แม่น 5-6 ปีแล้วบ่พี่น้อง ซึ่งมันเป็นอีหยังที่แปลกมากเลยสำหรับคนที่มีแฟนเป็นคนไทย แต่พ่อใหญ่ลาวบ่ได้มักการใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย ลาวมักประเทศไทย แต่ลาวบ่มักการใช้ชีวิต ลาวบ่มักอากาศแบบนี้นะ ถ้าสมมุติเป็นเด็กน้อย เด็กน้อย 4-5 ปีแบบนี้ เฮาออยได้เด้พี่น้อง ออยนั่นก็คือ เราค่อยๆ ปะล่อมได้ว่า ฉันจะซื้อรถให้เธอนะ รถของเล่นให้นะ ฉันจะซื้อแคนดี้ให้นะ เธอไปอยู่กับฉัน เด็กน้อยมันปะล่อมได้ ผู้เฒ่ามันปะล่อมบ่ได้นะคะทุกคน เฮาสิไปบังคับเขาบ่ เขาบ่มีความสุขอะ เฮาสิบังคับเขาบ่ พี่น้องเบิ่งเถอะ อ้ายก็เข้าใจว่าพี่น้องหวังดี แต่สิให้อ้ายเฮ็ดจั่งใด เขาบ่ไปนำอ้ายก็คือบ่ไป เขาให้เมือก็เมือนะคะ เขาอยากใช้ชีวิตของเขาก็คือใช้ชีวิตของเขาเนาะ พี่น้องจ๋า พี่น้องเห็นแต่ละคนใช้ชีวิตบ่ มันบ่คือกันค่ะ เออ มันบ่คือกัน ต่างชาติน่ะ เขาคิดแค่ว่าถ้าเขาใช้ชีวิตของเขา ใช้จั่งใดก็จั่งนั้น บัดนี้ ถ้าสมมุติว่าสิตุยไป อยู่ไสมันก็ตุยแบบนี้นะทุกคน เขาบ่ได้หวังพึ่งครอบครัว บ่ได้หวังพึ่งอิหยังนะคะ พึ่งลูกหลานนี่แฮ่งยาก ต่างชาติน่ะ เป็นหยังเขาคือเอาเจ้าของไปอยู่บ้านพักคนชรา เพราะว่าเขาบ่ได้อยากให้ผู้อื่นยากแบบนี้นะพี่น้อง ต่างคนต่างมีภาระภาระแบบนี้ เออ คืออ้ายนี่ อ้ายก็เข้าใจพ่อใหญ่ในส่วนที่ลาวอยากไปหาหมู่พวกลาว ถ้ามื้อหนึ่งลาวเป็นอิหยังไปเด้ ถามว่าเสียใจบ่ มันก็เสียใจอยู่แล้ว แต่ว่าลาวเลือกชีวิตของลาวเด้พี่น้อง ลาวเลือกของชีวิตของลาว มื้อหนึ่งลาวเป็นหยังไปเนี่ย อ้ายกลับมาบ่ อ้ายก็ต้องกลับมานะคะ อ้ายก็ต้องกลับมาเฮ็ดธุระให้มันแล้ว หรือถ้าลาว หรือครอบครัวลาวบ่ให้กลับมา ก็บ่ได้กลับมา ส่ำนั้น แต่ก่อนเนี่ยอ้ายยอมรับว่าอ้ายคิดหลาย แต่คุมื้อนี้อ้ายเซาคิดหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าคือพ่อใหญ่ว่า เธอฟังฉันเด้อ ถึงฉันสิตุย ถ้าฉันสิตุย เธออยู่ฉันก็ตุย เธอบ่อยู่ฉันก็ตุย เออ นั่นแหละ บ่แม่นว่า เออ เธออยู่แล้วเธอสิซ่อยให้ฉันฟื้นชีวิตขึ้นมา เออ เธออาจสิซ่อยฉันได้ ถ้าสมมุติว่านั่นนี่ ฉันอุบัติเหตุอิหยังแบบนี้ แต่ว่าทุกอย่างถ้าฮอดเวลาของมัน มันก็ตุย นี่ก็สิ่งที่พ่อใหญ่เว้านะ แล้วสิให้อ้ายอธิบายจั่งใดอีกแบบนี้นะทุกคนจ๋า อ้ายเลยคิดว่า เออ ในความคิดของเขา เขาคิดแบบนั้น ซึ่งมันแตกต่างกับเฮาที่แบบว่า เออ เฒ่ามาแล้วเฮาอยากไปอยู่กับพี่กับน้องกับลูกกับหลาน มันแตกต่างกัน พ่อใหญ่ลาวบอกแค่ว่า เออ ลาวอยากใช้ชีวิตแบบนี้ ลาวบ่อยากให้อ้ายเสียเวลานำ ฮอดเวลาถ้าสมมุติว่าลาวแบบกลับไปเป็นคือแบบเว้าบ่ได้อีหยังแบบนี้ อ้ายอาจสิกลับมานะคะ ชีวิตปัจจุบันนี้ลาวดีขึ้นแล้ว ลาวซ่อยเหลือเจ้าของได้แล้ว อ้ายก็ฮอดเวลาที่ต้องปล่อยลาวแบบนี้นะทุกคนจ๋า นะคะ นั่นแหละค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็ขอโทษหลายๆ ถ้าว่าบ่ถูกใจ บางเทื่ออ้ายก็อยากเว้าในแบบของอ้ายที่พี่น้องอยากให้อ้ายแบบเป็นไปตามที่พี่น้องต้องการนะแม่ มันเป็นไปได้บ่ แล้วถ้าสมมุติว่า มันเป็นไปได้บ่ ไอ้ถามดู มันเป็นไปบ่ได้อย่างแน่นอนที่สิให้คนอื่นอะเป็นไปตามที่เจ้าของต้องการ แม่นบ่ บางเทื่อพ่อแม่เฮานี่อยากให้ลูกเป็นแบบที่เจ้าของต้องการ พ่อแม่เฮายังเฮ็ดบ่ได้เลยนะคะ นั่นแหละค่ะ อย่าไปหวังหยังมากมาย เจ้าจั่งบ่ผิดหวัง นี่มาทาครีม ขายครีมนี่ พีออร่าไนท์ ผู้ใดอยากหน้าวิ้งๆ พีออร่าไนท์นะคะ เป็นครีมกลางคืน ทำจากแตงกวา ทำจากขมิ้นชัน เป็นครีมออร์แกนิก 100% นะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย ชุดนี้ 350 บาท มีค่าส่ง 50 บาท กันแดดของเจ้าหญิงเนื้อใยไหม ทาเข้าไปแล้วก็เกลี่ยฮอดเลย เข้าลงซึมเลย แล้วก็ไม่ต้องไปทาแป้งนะคะ อ้ายบ่มักทาแป้งนะ อันนี้คือหน้าบ่ทาแป้งนะคะ ลงจบไปเลยนะคะ หน้ากับแขนอ้ายมันสิคนละสีเด้อจ้ะ เพราะว่าอ้ายบ่แม่นคนผิวขาวเนาะ กลับมารักษาเจ้าของเพื่อแบบว่าสิมาเฮ็ดผลิตภัณฑ์เจ้าของอีกพี่น้องเอ้ย กลับไปอยู่บ้านก็ต้องสู้ชีวิตเนาะ บ่มีไผซ่อยเหลือเฮาได้ตลอดรอดฝั่งดอกพี่น้อง เฮาต้องซ่อยเหลือเจ้าของ อ้ายก็กลับมาดูแลเจ้าของเพื่อที่สิมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ของเจ้าของเนาะ เพื่อมันเห็นผลอย่างแบบนี้นะ แต่ว่าตัวนี้นะคือขายมาตลอดอยู่แล้ว พีออร่าไนท์ 350 บาท ใครสนใจทักมาได้ 12345 KPP ค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ซัพพอร์ต ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ